กลับมาสนทนากันต่อกับรายการ Gossip ประเทศไทยหรือ Gossip Thailand นะครับท่านกำลังอยู่กับอาจารย์บวร ยศินทรอาจารย์กรณ์หฤทธิ์บัวสวงและผมผู้ดำเนินรายการอาจารย์สมชายพรัตน์นะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงประเด็นเรื่องของวัน มงคล มหามงคล อันยิ่งใหญ่ของคนไทย 5 ธันวามหาราช ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต่อนั้นมีข่าวประชาสัมพันธ์จาก TPI นะครับก็เป็นเรื่องของการจับรางวัลนะครับของผลิตภัณฑ์ TPI นะครับรับโชคใหญ่ทองคำมูลค่ารวม 10 ล้านบาทนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับณห้องราชพฤกษ์ชั้น 30 ของอาคาร TPI Tower นั่นเองได้มีการจัดงานจับรางวัลผู้โชคดีนะครับที่ร่วมรายการ TPI รับโชคใหญ่ทองคำมูลค่ารวม 10 ล้านบาท โดยในงานนี้มีคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในงานนะครับและก็ได้มีการจับรางวัลทองคำมูลค่ารวม 10 ล้านบาทจำนวนถึง 336 รางวัลด้วยกันนะครับโดยรางวัลที่ 1 นั้นเป็นทองคำมูลค่า 4 ล้านบาทนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือคุณขันชัยสมบูรณ์ธนวาทนะครับ เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรครับ สำหรับรางวัลที่ 2 3 4 และ 5 นั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถตรวจสอบรายชื่อได้ในหนังสือพิมพ์ดังต่อไปนี้ครับหนังสือพิมพ์แนวหน้าแล้วก็หนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยฉบับประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2555 นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคใหญ่ทองคำมูลค่ารวม 10 ล้านบาทในครั้งนี้ด้วยครับ นั่นก็เป็นภาพของงานนะครับที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 30 นะครับกลับมาสนทนากันต่อครับอาจารย์ ทุกๆปีเนี่ยพอถึงวันที่ 5 ธันวาคมเนี่ย นะครับอาจารย์ก็จะเห็นว่าคนไทยเนี่ยจะไม่ไปไหนกันนะเป็นวันหยุดและคนไทยก็จะ รวมพลังกันก็ไปที่นะครับไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน อาจารย์บวร เห็นความเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความจงรักภักดีเรื่องของการแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของประชาชนคนไทยเมื่อถึงวันที่เราเรียกว่าวันพ่อนะครับคนไทยนั้นผมว่าโชคดีที่สุดในโลกแล้วเพราะว่า อาจารย์ผมเดินทางมาเยอะในประเทศนี้ ไม่มีวัน ในประเทศอื่นวันพ่อเลยสักประเทศเดียวมีประเทศไทยประเทศเดียวฮะที่มีวันพ่อแห่งชาติ อาจารย์รู้สึกไหมว่าแล้วทำไมคนไทยเนี่ยจะไม่แสดงพลังของความเป็นลูก
คือคำว่า
ที่ดี
วันพ่อหรือ Father Day จริงๆก็ถ้าพูดความหมายสากลมันมีแต่ว่าที่เป็นแบบไทยเนี่ยไม่มี
ครับ ครับ อืม
นะครับที่เป็นลักษณะที่
ครับ
เรายกย่องนะครับองค์พระประมุขหรือพระมหากษัตริย์เราเนี่ยเป็น
ครับ ครับ
ดุจเดียวเป็นพ่อนะครับของเขาก็จะเป็นพ่อคือพ่อในบ้านเท่านั้นอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม
ทีนี้ จะเล่าถึงเรื่องความจงรักภักดีนั้นผมอยากจะพูดถึงกิจกรรมที่ทางเครือข่ายนะครับ
ครับ
ราษฎรอาสาได้ทำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่2นะครับ
วันที่ 2ครับ
เรามีเยาวชนนะครับเป็นนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในกรุงเทพประมาณ 1,000 คนนะครับ
ครับ
ประมาณ 1,000 กว่าคนเนี่ยไปถวายพระพรที่ศิริราชพยาบาลนะครับ
ครับครับ
ในนามของยุวราษฎรอาสา
ครับ
นะครับแล้วก็มีชมรมครอบครัวพอเพียงนะครับแล้วก็รักภาคปฏิบัติ
ครับ
นะครับร่วมกันไป จัดเป็นกิจกรรมถวายพระพรนะครับซึ่งเราก็จะมี การ แต่งชุดนักเรียนไปเลยนะครับเพื่อเห็นว่ายังเป็นนักเรียนใสๆพวกนักเรียนเหล่านี้จะมีความ
ครับ
รักและชื่นชมและศรัทธาในองค์สถาบันพระมหากษัตริย์นะเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ครับ
บางคนนั้นถึงกับร่ำไห้เลยนะครับหลังจากที่เรามีการถวายคำปฏิญาณ
ครับ
นะครับเราก็ร้องเพลงสดุดีมหาราชาสรรเสริญพระบารมี
ครับ
เด็กร้องไห้เลยนะครับ มีความซาบซึ้งและปิตินึกถึงพระองค์ท่านนะครับ
ไปกี่โรงเรียนฮะที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เบ็ดเสร็จแล้วหลายโรงเรียนประมาณ
หลายโรงเรียน ครับ
60 กว่าโรงเรียน
60โรงเรียนเป็นพันคนนะฮะ
ครับ จะเป็นตัวแทนเป็นเรียกว่าระดับ
ครับ
ผู้นำนักเรียนเป็นระดับผู้นำนักเรียน
อ๋อครับ ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างของภาพนะครับ
เดี๋ยวให้ภาพเห็นนะครับ
จะได้
ที่
นี่เป็น
เครือข่ายราษฎรอาสาปกป้องสถาบันนะครับได้ไปร่วมกัน
นี่ก็ ถ้าใครเป็นใน Facebook ครับ
ร้องเพลงนะครับสดุดีมหาราชาแล้วก็สรรเสริญพระบารมีเนื่องใน มหาวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
นี่เป็นเพียงมุมเดียว
โอ้ก็เป็นเด็กโตแล้วฮะเนี่ย
เด็กมัธยมครับเด็ก
มัธยมปลาย
ก็ยุวะฮะ
มัธยมปลาย
อ๋อ
ยุวราษฎร
แล้วก็
ถือเป็นกิจ
อาสา
เนี่ยผมอยากให้เด็ก
ทำอย่างนี้
กลุ่มนี้นะฮะไปขยาย
ขยายผล
พยันผลตัวเองต่อนะครับเพราะอย่างน้อยการแสดงพลังของ
ครับ
ครับ
กลุ่มนักเรียนนะครับผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยหยุดโรงเรียนหยุดแต่วันนี้เนี่ยโรงเรียนทั่วประเทศทุกโรงเรียนนะตั้งแต่เช้าเขามีกิจกรรมเนื่องในวันพ่อ
มีครับมี
นะครับคนที่มีลูกเนี่ย ลูกสาวหรือลูกชายก็จะบอกให้คุณพ่อช่วย
ใช่ไปที่โรงเรียนถูกต้อง
ไปที่โรงเรียนเพื่อไปอะไรอ่ะเพื่อไปเป็นตัวแทนของพ่อก็คือให้
ไปว่า เป็นตัวแทน เคยไปมาแล้วครับเคยไปมาแล้วเคยไป
ลูกเนี่ยเคยไปมาแล้วไงอาจารย์บวรก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนี่คือวัฒนธรรมแบบนี้ผมว่าประเทศอื่นเขาไม่มี
ใช่มันไม่มีที่ไหนครับไม่มีครับ
มีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น
และสัญลักษณ์คือต้องดอกอะไรครับ
นะครับ ด
พุทธรักษาสีเหลืองครับผม
อกพุทธรักษา สีเหลืองด้วย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าหลายที่นะ
ครับ
คนใส่เสื้อสีเหลืองกันแล้ว
ใช่ครับนี่เราก็ใส่มาแล้วครับ
ผมไปเดินย่านสีลมนะฮะ
ครับ
เห็นคนรุ่นใหม่ๆใส่เสื้อสีเหลือง
ดีใจ
มาทำงานดีใจ
ดีใจไหม
ดีใจแต่คนที่ยังไม่ได้ใส่วันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจพรุ่งนี้ใส่เลยตั้งแต่เช้า
ครับ
อยากให้ดูภาพอีกหลายๆภาพ
นะครับ อย่างน้อยก็ได้แสดงพลังของความเป็นพระสงฆ์นิกรขององค์ท่านนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ ผมอันนี้ก็ภาพที่ก้มกราบเห็นไหมฮะ
ภาพกิจกรรมที่เครือข่ายราษฎรอาสาปกป้องสถาบันได้
เนี่ย นะฮะกิจกรรมนะฮะก้มลงกราบเห็นไหมฮะ
อันนี้คือที่ศิริราชใช่ไหมฮะ
ที่ศิริราชพยาบาลครับ
ศิริราชครับ
ศิริราช
คราวนี้พูดถึงศิริราชก็จะพูดว่าวันนี้ผมต้องขออภัยท่าน
ครับ
ชาว Facebook ทั้งหลายนะครับที่ผมไปไม่ได้ตอนบ่าย 2 โมง
อืม ครับ ครับ
ที่จริงเรามีนัดสวดมนต์ถวายพระพรท่านที่นั่นที่ศิริราชแต่เนื่องจากว่าเราต้องมาทำรายการตรงนี้
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยไปไม่ได้แต่ว่ามีดร.พิชัยโตวิทย์ไปแทน
ครับ ครับ
นะครับก็ได้สวดมนต์ถวายท่านไปแล้วหนึ่งรอบ
อืม ครับ
เป็นการโหมโรงเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมที่สำคัญในวันพรุ่งนี้ก็คือหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวออกสีหบัญชรเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม ครับ
เราก็จะเชิญราษฎรเนี่ยจำนวนหลายแสนคนเนี่ยที่อยู่ที่นั่นเนี่ยให้ไปรวมตัวที่สนามม้า
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นไปบนอัฒจันทร์เลยครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ครับ
กี่โมงครับ
ตั้งบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปครับเพื่อเจริญพุทธมนต์นะสวดพุทธมนต์ต้องเรียกพุทธมนต์ถ้าบอกว่าสวดมนต์เฉยๆเนี่ยอาจจะเป็นมนต์อะไรก็ได้แต่นี่เป็นพุทธมนต์นะครับเพื่อที่ให้ได้ก้องกังวานไกลไปยังสวนจิตรลดา
บ่าย 2 โมง อืม ครับ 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 ครับ
ก้องกังวานใจไปยังวัดเบญจมบพิตรซึ่งรัชกาลที่
ครับ
5 เป็นผู้ทรงสร้างสถาปนาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้ไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับที่นั่นบรรจุได้
ครับ
30,000 คนนะครับบนอัฒจันทร์
ครับ
ถ้าได้ไป 30,000 คนเสียงจะกึกก้องกังวานไกลถึงแม้จะไม่มีเสียงพลุแต่มีเสียงบทสวดมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ทำไมบทสวดมนต์มีความสำคัญ
จะสว ดมีหนังสือแจกด้วยใช่ไหม
มีหนังสือแจกครับทุกท่านมีไม่ต้องห่วงเราทำให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ จะสวดบทอะไรมั้งครับ
ก็ตั้งแต่บทพุทธคุณพระธรรมคุณก่อนนะครับก็เป็นการเริ่มต้น
ครับ ครับ
นะฮะอย่างเช่นองค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธสันดานอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นบทที่สำคัญสำคัญสำคัญนะครับแล้วต่อจากนั้นก็จะมีการร้องเพลงถวายพระพร
ครับ ครับ
ด้วยเป็นการตบท้ายนะครับอันเนี้ยเราก็อยากให้มหาประชาชนเนี่ยมารวมตัวกันเพราะว่าจะเป็นครั้งแรกที่มีการสวดมนต์แบบนี้ที่เป็นจำนวนมากๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
และขณะเดียวกันเราขอเชิญท่านที่ขับรถอยู่นั่งรถประจำทางนะครับหรือคนที่นั่งข้างๆคนขับรถ
ครับ
ให้สวดมนต์ไปด้วยในเวลาเดียวกันมันจะได้พร้อมเพรียงกันทั้งประเทศ
อืม
นะครับคือจะสวดบทอะไรก็ได้
ครับ
เท่าที่ท่านนึกออกและก็ตั้งจิตนะฮะนึกถึงว่าเราสวดถวายพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานเลยสวดถวายพระเจ้าอยู่หัวครับ
ใช่ให้ท่านทรงพระเจริญนะครับแล้วก็การเปล่งเสียงดังๆเวลาสวดมนต์นี่ครับอันนี้แนะนำท่านผู้ชมเลยครับเทพยดาต่างๆเนี่ยอยากได้ยินเสียงสวดมนต์เมื่อได้ยินสวดมนต์แล้วก็จะมาให้พรเราแล้วก็ให้พรกับ
จะได้ฟัง เขาบอกสวดมนต์ให้สวดดังๆ ครับ
ทุกๆคนให้กับประเทศชาติจะได้สุขสงบเสียที
ครับ ครับ ครับ
ครับผมก็เคยเชิญนะครับบ่าย 2 โมงตรงนะครับเจอกันที่สนามม้านางเลิ้งนะครับราชตินามัยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์
พรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้ครับ 2 โมงครับแต่ไปก่อนหน้านั้นก็ได้ครับ
ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครับ
เราไม่มีอาหารเลี้ยงแต่มีน้ำเครื่องดื่มให้นะครับ
ครับ
ครับก็
ก็คือใส่เสื้อสีเหลืองไป
ใส่เสื้อสีเหลืองสีขาวก็ได้
ถ้าสีเหลืองหาไม่ได้ก็สีชมพูหรือขาวก็ได้แสดงความ
ก็ขาวก็ได้ชมพูก็ได้ แรงบริสุทธิ์
พลังจงรักภักดีอาจารย์บวร
ครับ
เครือข่ายราษฎรอาสาปกป้องสถาบันได้ทำกิจกรรมถวายแด่พระองค์ท่านทุกปีไหมครับแบบนี้กิจกรรมแบบนี้
ครับก็ทำทุกปีแต่รูปแบบอาจจะแตกต่างกันนะครับ <coughs> ปีนี้เราเนื่องจากได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆนะครับและในระหว่างปีนะครับก็เลย
ครับ ครับ
นัดแนะกันว่าวันนี้เรามาทำเพื่อพ่อสักวัน
ครับ
อันนี้ไม่มีการใช้งบประมาณใดๆเลยนะครับเด็กมาด้วยตัวเอง
เสียสละมา
ไม่ ได้มาด้วยรถโรงเรียน
ครับ
มาด้วย
ออกสตางค์มากันเอง
มากันเองเดินทางกันมาต่างคนต่าง
ด้วยความเต็มใจ
ครับ
มานะครับมาตั้งแต่ก่อน 8 โมงนะครับมารวมตัวกันแล้วก็เรามีแค่เตรียมน้ำแต่น้ำผมก็ไปขอจากกองทัพธรรมอะไรเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
มาแจก
ใช่ใช่
ก็มีแค่น้ำนะครับแล้วก็ขนมก็ไปขอเข้ามา ก็มีทำกันอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีวงดุริยางค์มาวงหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ครับ
ก็มาช่วยในงานด้วย
อืม
ก็ทำให้บรรยากาศ คึกคักขึ้นนะครับแล้วก็ทุกคนก็มีความ ประทับใจนะครับเด็กเขียนมาใน
ครับ
Facebook เลยว่ามีความประทับใจที่ได้มาทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็เรียกเราว่าลุงบวรขอบคุณลุงบวรอย่าง
อืม น่าจะเรียกปู่บวร
แล้วลุงบวรใช้
<chuckles>
อาเหรอ
ปู่
อ๋อปู่บวรแหมแก่ไปอาจารย์บวรยังหนุ่มอยู่เลยคืออย่างนี้หมายว่าอาจารย์ก็ผ่านเครือข่าย
<laughs>
Facebook เนี่ยที่เชิญชวนพวกเยาวชนกลุ่มนี้
อืมใช่ครับ Facebook นี่มีความสำคัญมากครับ
ครับส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้แต่ว่าอย่างที่บอกก็ได้ไปบรรยาย
ครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ตามโรงเรียนต่างๆในระหว่างปีเรามีกิจกรรมกับทางชมรมครอบครัวพอเพียง
อือฮึ
จริงๆแล้วผมอยากให้เครือข่ายพวก social network เนี่ยหรือพวก
อือฮึ
Facebook เนี่ยนะ
ครับ
วันพรุ่งนี้ตั้งแต่พูดง่ายหลังเที่ยงคืนของคืนนี้
อือฮึ
เที่ยงคืน1 นาทีคือเริ่มของวันที่ 5 social network ทั้งหมดหรือเครือข่ายพวก
อือฮึ กำลังใช่ถูกต้องครับ
Facebook เนี่ย ที่มันมีเขาเรียกว่าคนที่อยู่ในเครือข่ายพวกนี้เขาบอก
ครับ
20-30 ล้านคนใช้พวกไอ้เทคโนโลยีพวกนี้
โอ้โฮเยอะมาก
เขียน Facebook ในเวลาเที่ยงคืน1 นาทีเลย
ก็ผมจะเขียนเป็นคนแรกเลย
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญแล้วก็เขียนคำถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าจะมีคนนะฮะกดไลค์เข้ามานะฮะหรือกดเห็นด้วยเข้ามาเนี่ย
ครับ
ปุ๊บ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 เต็มไปหมดเลย ผมเนี่ยอยู่ถึงตี 2ทุกคืนนะเพื่อส่ง Facebook
ครับ
ทุกคืนเลยถึงเป็นนกฮูกอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับ
หรือคนที่พวกนี้จะไปร่วมกิจกรรมกับ
ครับ
ทาง
ทาง
อาจารย์กรณฤทธิ์
นะตอนนี้ครับ
แต่ถ้าไปไม่ได้หรืออยากไปก่อนคืนนี้ก็เนี่ย
ครับ
เที่ยงคืน1 นาทีเลยครับ
ครับแต่อยากให้ไปฮะ
นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแล้วก็สวดมนต์ที่บ้านให้ดังๆเลย
ใช่ใช่ใช่ต้องสวดดังๆสวดมนต์ต้องสวดดังครับ
นะครับ สวดให้ดัง นะครับแล้วก็พร้อมกันทั้งทุกหมู่บ้าน
เสียดายว่าอาจารย์สุพัฒน์ไม่มาถ้าไม่งั้นอาจารย์สุพัฒน์จะบอกปุดดัง ดัง
อาจารย์สุพัฒน์จะสวดดัง
จะสวดอย่างนี้
นะครับ
เนี่ยเราเรียนหน่อยเราเรียนหน่อยครับ
อาจารย์เขาจะใช้จริงๆวันนี้อาจารย์สุพัฒน์เนี่ยจะมาร่วมดำเนินรายการแต่บังเอิญวันนี้
ครับ
ไปบรรยายฮะไปบรรยายฝึกอบรมให้กับผู้นำในหลายองค์กร
ไปบรรยาย ครับฮะ ครับ คือพูดถึงโรงเรียนเมื่อกี้นะฮะผมขอเสริมนิดหนึ่งพอดีผมเพิ่งไปที่โรงเรียนเทพศิรินทร์มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
โรงเรียนเทพศิรินทร์เขามีทั้งหมด10โรงเรียนนะครับทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาจัดการบริหารดีมากเลยคือทุกโรงเรียนเนี่ยจะมี concept เดียวกันกับนักเรียนทั้งหมด10โรงเรียน
ครับ
โอ้เป็นที่น่าชื่นชมมาก
ครับ
คือหมายว่าถ้าดีก็ดีทั้ง10โรงเรียน
ครับ
ถ้าไม่ดีก็ไม่ดีทั้ง10โรงเรียน
ครับ
ผมไม่ได้พูดกับผู้บริหารเขาผมก็เพิ่งรู้นะโง่มากเลยยอมรับ
ครับ
ผมยังคิดว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยยังมีกรมอยู่ไม่มีแล้วครับ เขาไม่มีกรมแล้วแต่ก่อนมีกรมสามัญศึกษาวิสามัญศึกษา
ครับ
ปรากฏว่าพอเราไปเรารู้เพิ่งจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีเขาเรียกว่าเสาห้านะคือมี5หลัก
ครับ
นะแยกออกมาเป็นสำนักเลขาธิการอะไรพื้นฐานการศึกษาเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
เขาเปลี่
เขาเปลี่ยนก็ใช่ดิเขาบอกเนี่ยโง่ไงใช่ใช่
ยนชื่อ ตอนปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม
ใช่
ครับ
ไม่มีกรมแล้วนะฮะมีแต่ตัวนี้เขาก็ใช้ตำแหน่งเป็นเลขาธิการไป
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเรียกว่าใหญ่เท่ากับอธิบดีนั่นแหละทีนี้เราพูดว่าไปดูโรงเรียนเขาเราก็เห็นว่าเด็กที่เทพศิรินทร์เนี่ย
ครับ
ดีหมด ที่เห็นว่าดีหมดเพราะอะไรไหมหนึ่งมีสัมมาคารวะ
ครับ
มีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็เขาเป็น concept เดียวกันหมดทั้ง10โรงเรียนผมว่าถ้าโรงเรียนไหนก็ตามพอมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยอยากจะขยาย
ครับ อืม
โรงเรียนเนี่ยนะเป็นอีกหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็ควรจะเอานโยบายนี้มาผมเห็นด้วยเพราะว่าจะได้มาสัมพันธ์กับเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ต้องดำรงทรงเอาไว้ให้อยู่
ครับ ครับ ครับ
ชั่วฟ้าดินสลาย
อืม
เพราะถ้าเราไม่เริ่มจากเด็ก
ครับ
นะครับเราโตขึ้นไปเนี่ยเราก็แก่ขึ้นทุกวันเราจะตายก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเห็นด้วยกับอาจารย์บวรครับ
โดยเฉพาะไอ้พวกผู้ใหญ่หัวแข็ง
ที่ ใช่ที่จะทำเรื่องยุวชนอาสาและสอนอาสานะฮะอาจารย์ทำไปเลยถ้าขัดเหลืออะไรนะฮะบอกนะครับถ้าผมช่วยได้ผมจะช่วยนี่พูดกลางๆอากาศเลยนะครับ
ครับ ครับ ก็คือ
เนี่ยครับ
นั่นก็คือในมุมมองของเด็กอาจารย์อ่านให้ฟังได้ไหมครับอย่าง
ถ้า
อ่านเลยครับอ่านเลยครับ
น้อยเด็ก
น้องคนหนึ่ง
ที่ดู
ผมอ่านให้ฟังก็ได้
เขียน
รายการ Gossip ประเทศไทย
นะ ครับนะครับโอเคครับ
หรือคุณพ่อคุณแม่ดูรายการนี้อยู่
ครับ
นะครับมีลูกหลานก็จะได้รู้ว่า
ก็อันนี้คือครับโอเคฮะ
นั่นคือความรู้สึกของ
น้ำ
เด็กเยาวชน
น้องคนนี้นะครับใช้ชื่อว่าธนการนะครับนะฮะก็บอกว่าขนลุกและน้ำตาไหลตอนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเสียงเพลงที่ร้องไปตั้งแต่เช้ายังดังอยู่ในใจตลอดเวลา
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณลุงบวรที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ครับ
นี่ผมขนลุกสู้เลยนะขนาดอ่านแค่ นี้
โค้ดอัพใหญ่ๆหน่อยให้เห็นหน้าได้ไหมฮะ
ครับนะโอเค ไม่ได้ฮะอันนี้มันจะได้แค่นี้เลยครับเพราะว่า
ได้ไหมฮะให้กล้องโค้ดแล้วเดี๋ยวลองอ่าน
ฮะ โอเคได้ครับนะฮะตัวล่างเลยครับอันที่สองนะครับ
เดี๋ยวกล้องโค้ดใกล้ๆดูนะฮะนั่นคือ ไม่ใช่เราเอามาอ่านกันโดยที่ไม่มีหลักฐานข้อมูลนะครับ
นะครับนะฮะใช่ครับนะครับ นะฮะ เนี่ยคือ
นั่นก็คือความรู้สึกของเยาวชนนักเรียนนะครับที่ได้ไปร่วมพิธี
ใช่ ครับ ครับ
นะครับแสดงความจงรักภักดีนะครับอาจจะเห็
ใช่ครับ ไม่ใช่แต่หลานนะ
นไม่ชัด
นี่ฮะอันล่างนะฮะผู้หญิงนะฮะสองล่างอันล่างฮะอันเนี้ยชี้ฮะชี้
ล่างสุดใช่ไหมฮะเดี๋ยวให้อาจารย์บวรอ่านแล้วกันนะครับ
ฮะ อ่านแล้วฮะผมอ่านแล้วอ่านให้ฟังแล้ว
มันยังมีอันอื่นอีกฮะช่วยหลายๆอัน
อันอื่นอันอื่นนะครับก็บอกว่า
ลองดูดิฮะเพราะอย่างน้อยมันมี
จะได้เก็บความประทับใจไปตลอดเพื่อเป็นกำลังใจในยามท้อแท้ครับโอ้โห
ครับ ครับ
ซาบซึ้งมาก
มีอีกไหมครับที่ดู
นี่ครับประเทศสยาม
ครับ
นะฮะประเทศสยามประเทศ
ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนี่รูปไป
เอา
ครับเรา
อ๋อเย็บ
ทำไม
ดูมีอะไร
รูปแม่ดม
ก็ได้
ที่น่าสนใจอย่างน้อย
ครับ
ครับ
วันนี้สังคมบ้านเราเนี่ยมันเกิดปัญหาของความคิดที่เห็นต่างกันเยอะ
ครับ ถูกต้องแตกต่างแตกแยกกัน
แล้วก็แตกแยก แล้วก็ถ้าบ้านเมืองของเราอยู่กันโดยไม่เคารพกติกาของบ้านเมืองคือยึดหลักของนิติรัฐนะครับแหมนิติรัฐเนี่ยผมนึกถึงน้ำผึ้งผึ้งแอร์ที่ผึ้ง
อยาก
คาเท่
แคไทยที่เขาบอกว่าวันนี้ให้คนทุกคนเนี่ย
ฮะ
ลดความขัดแย้ง
อืม
โดยทุกคนคนไทยทั้งประเทศ ให้ทำดีถวายพระเจ้าอยู่หัว
อืม
แล้วก็ขอให้ทุกคนไม่ว่าผู้ใหญ่ในส่วนไหนที่เกี่ยวข้อง นะครับยึดหลักนิติรัฐนะครับเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเพื่อความขัดแย้งในบ้านเมืองของเรานั้นมันจะได้ลดน้อยลง
ครับ
นะครับจริงๆความขัดแย้งเนี่ยมันอยู่ที่คนเนี่ย
อาจารย์คงจำได้ ใช่อาจารย์คงจำได้นะครับเราเคยพูดในหลายรายการโดยเฉพาะผมพูดเนี่ยบ่อยๆว่าความขัดแย้งความแตกแยกเนี่ยของสังคมไทยเราเนี่ย
คนไปก็จัดการ ครับ ครับ
มันทำได้โดยคนไทยด้วยกัน
ครับ
แต่ต้องไม่ใช่นักการเมืองมายุ่งนะครับเนี่ยอย่างที่เรามาสวดมนต์ร่วมกัน
ครับ
มาทำความดีร่วมกันเพื่อถวายพ่อหลวงหรือพระบาทเจ้าอยู่หัวเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นการสลายความแตกแยกได้นะครับคนที่เขายังไม่เอา หรือหมายว่าเขาไม่ปกป้องสถาบันก็ปล่อยเขาไปนะฮะก็คือเป็นคนเหมือนกับคนนอกคอกไปนะครับแต่คนที่อยู่ในคอกเนี่ยที่เอาประเทศเนี่ยมีครับ
ครับ คือกลุ่มคนพวกนี้เราต้องคิดว่าเขาอาศัยแผ่นดินเราเกิด
ครับ ใช่ถูกต้อง
นะครับอาศัยแผ่นดินเราอยู่
ใช่ครับ
เขาไม่รู้จักบุญคุณของแผ่นดิน
แล้วเขาก็ได้รับเวรรับกรรมไปเองเชื่อเลยครับกรรมกฎแห่งกรรมนี่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ครับ
ครับ ครับยังมีใครที่เขียนแล้วน่าสนใจไหมอย่างน้อยก็เป็นตัวอย่าง
มีไหมฮะ มีไหม
ก็มีผู้ใหญ่นะครับ
ของเด็กที่ดีใน
ผู้ใหญ่
เขียนให้กำลังใจบอกหนู
สังคม ครับ
อืม
น่ารักมากลูกสมเป็นลูกไทย
อืม อืม
ขอร่วมถวายพระพรทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ครับ
อืม
นะครับก็จะเป็นความเห็นของผู้ใหญ่ที่เข้ามาให้กำลังใจเด็กๆนะครับ
อื ม
ครับ
ที่มาในวันนั้นนะครับ
เนี่ยอาจารย์ไม่ส่งมาให้ผม
เห็นมีภาพเนี่ยอยากให้น้องเขาโค้ดหน่อยเนี่ยภาพกิจกรรมอันเนี้ยเป็นกิจกรรมที่หลายๆภาพนะฮะแสดง
เอาแย่สักอัน โอเคได้เลยครับนะทรงพระเจริญนะครับ
นะฮะ
นะทรงพระเจริญ
อันนี้ก็จะเป็นยุอันนี้ก็เป็นป้ายของ
อีกหลากหลายภาพหรือภาพรวมที่อาจารย์ได้ถ่ายมาอย่างน้อยให้คนที่ดู
ครับ
พอดีจะไม่ค่อยมีมุมกว้างก็จะเป็นจุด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 
ทาง สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมสุวรรณภูมิได้เห็นเนี่ยนะครับนี่เป็นชมรมยุวราชอาสา
นะฮะ ชมรมยุวราษฎรอาสา
นะฮะ
นะครับเป็นกลุ่มเด็ก
เนี่ยเด็กเขามาอะไรเขาเรียกอะไรมามัดธงทำธงเตรียมธงเอง
ที่ ให้ความ อันนี้ให้กล้องได้โค้ดเห็น
แล้วก็ทำสวยด้วยนะ ทำสวยแสดงว่ามีความตั้งใจในการทำสวยประณีตมากเลยนะครับ
ครับ ครับแต่ก็ง่ายๆแล้ว
ก็คือทุกคนได้ร่วม แรงร่วมใจ
ฮะ
ใช้งบไม่ได้มากมายครับ
ธงสวยมากครับ
อืมสวยครับครับ
นะครับ ก็
ครับ
ดีครับ
มี
อันนี้ก็มีเรื่องของ
ฮะ
ของ
มัสคอ
มาฮะ
แมสคอตของชมรม
ตของชมรม
ครอบครัวพอเพียงมาร่วม
ครับ
อืม
กิจกรรม
ครับ
ให้สีสันแล้วก็
มีคนบอกว่าเอ๊ะจะทำความดีถวายพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยฮะ ง่ายนิดเดียว
อืม
ครับ ทำดีถวายพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับก็คือยึดหลักนะครับชีวิตการดำรงชีวิตเนี่ยทำแต่ความดียึดหลักสามพอที่ผมเคยบอกว่า
อืม ที่พอเพียง อืม
พอดี
พอดี
พอเพียง
พอเพียง
แล้วก็พอใจ
พอใจ
ชีวิตจะมีความสุขครับ
อืม
ถ้าคิดใน3สิ่งนี้ได้ 3พอ
ครับ สามพอ
พอดี พอเพียงพอเพียงก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองแล้วก็
ใช่ครับ พอใจ
พอใจ
ในสิ่งที่เรามีอยู่
ครับ อย่าไป
ถูกต้องครับอาจารย์คิดเองหรือเปล่าเนี่ย
แสวงหา
เนี่ยเด็ก
คิดเองครับ
ก็
แล้วก็ยึดหลักแบบนี้มา
มี
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมเลย
ตลอดครับ
แค่น้ำเนี่ย
เยี่ยม
ชีวิตมีความสุขไม่
นะครับมาช่วยกัน
ครับใช่
ต้องเครียด
แจก
เพราะว่ามนุษย์ทุกวันนี้ที่เกิดปัญหาประเทศชาติเนี่ยมนุษย์แสวงหาสองด้าน
ใช่ อือฮึ
แสวงหาเงินตรา
เงินตราและอำนาจ
กับอำนาจ มีเงินแล้วก็อยากมีอำนาจ
อืมใช่ครับ
มีอำนาจแล้วก็กรอบโกยเงินอีกประเทศชาติก็เกิดปัญหาไม่รู้จักพอนี่แหละครับปัญหาประเทศชาติ2ตัวเนี่ย
ไม่รู้จักพอ ครับ อืม
มนุษย์นะครับตราบใดที่มนุษย์ยังไม่ลด
กิเลส
กิเลส
ใช่ครับ
นะครับตัณหาไม่ต้องพูดถึงพอกิเลสมาตัณหามาคู่กันนะ
ก็ มันจะบอกว่า
กิเลสตัณหามาคู่กัน
ตัดมูลกิเลสมาร
ครับ
บ่มิมนมิหมองมัวอันเนี้ย
มีอีกไหมความนึกคิดของเด็กที่เขียนใน Facebook เพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้ คนที่ดูรายการนี้นะครับหรือฟังทางวิทยุนะครับมี
ได้รับความสุขไปด้วย
ได้รับความสุขไป
ปิติ
นะครับอย่างน้อยก็ได้เห็นว่าเด็กที่เราคิดว่าเขาไม่ได้ให้ความสนใจ
ใช่ครับ
เด็กคนนี้ให้สัมภาษณ์กับช่อง
เรื่องของ บ้านเมืองนะครับอันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง
โทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับแล้วก็
ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
นะครับของเด็กที่
ให้สัมภาษณ์แล้วก็ร้องไห้นะครับเมื่อเอ่ยถึง
ร้องไห้ด้วย พระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
ได้เขียนอะไรบ้างไหมอย่างน้อย
ไม่ได้เขียนนะร้องไห้
ร้องไห้
เพราะว่ามีผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ถึงความรู้สึก
ครับ
ถึงความรู้สึกเรา
ครับ ครับ
เนี่ยครับภาพของเด็กเยาวชนกลุ่มนี้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือโรงเรียนต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยนำเป็นไปขยายต่อนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยนะผมว่า
อือฮึ
วันนี้กระทรวงศึกษาเนี่ยทุกโรงเรียนกำหนดไปเลยสั่งไปเลยว่า ก่อนที่เคารพธงชาติหรือเคารพธงชาติเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยร้องเพลง
อือฮึ
สดุดีมหาราชา
ใช่ถูกต้อง
นะครับแล้วก็ต่อด้วยสรรเสริญพระบารมี
พระบารมีทุกวัน
ทุกวันเลยครับเนี่ยเป็นการให้เด็กได้ปลูกฝังความรักชาติรักแผ่นดินรักพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
ไม่ต้องไปจัดเทศกาลกันปีหนึ่งระดมไป PR กันแหลกลาน
ถูกต้องใช่
เอากันทุกวันตั้งแต่เช้านะครับ5วันตอนเช้า
ใช่ ทำกันทุกวันครับ
เคารพธงชาติร้องเพลงชาติไทยปั๊บ
ทำกัน ครับ
ร้องเพลงสดุดีมหาราชา
อือฮึครับ อือฮึ
ตามด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมี
อือฮึ
ทำแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์ ทำกันไปตลอด
ประโยคสุดท้ายเนี่ยที่สรรเสริญพระบารมีเนี่ย
ครับ ครับ
พระยศยิ่งยงนะฮะอันเนี้ยคือพูดง่ายว่า เขาถึงได้เรียกสรรเสริญพระบารมีหมายถึงว่าผู้ที่ประพันธ์คนแรกเนี่ยใช่ไหม
ครับ
มีความจงใจอย่างยิ่งเลยนะแล้วมีการมาปรับปรุงภายหลังนะครับสำหรับเพลงนี้แล้วก็เพิ่มคำว่าชโยชโยเนี่ยไปตามท้ายนะฮะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มันก็ลงตัวพอดีเลยกับทำนองเพลงนะครับเพราะฉะนั้นประวัติของเพลงนี้ในวันหลังเราอาจจะมาเปิดแล้วก็มาให้ฟังว่าเปรียบเทียบกันกับของเก่าของใหม่นะครับเพราะว่า
ครับ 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 ครับเราเกิดเป็นคนไทยอาจารย์บวรอาจารย์กรฤทธิ์ครับเราควรภาคภูมิใจที่เรามีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มี
ครับ ครับ
King of the King สุดยอดของ
King of the King ครับ
พระมหากษัตริย์แล้วผมเนี่ยเดินทางไปหลายประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขานับถือพระมหากษัตริย์ของเรา
อืม ใช่ครับใช่
เจ้าชายจิกมี่ภูฏานก็นับถือ
เจ้านี่ครับ มาเรียนแบบเลยครับ
นะครับยึดแนวพระดำริกษัตริย์
กษัตริย์แล้วนะครับไม่ใช่เจ้าชาย
กษัตริย์แล้ว
ของภูฏาน
แล้วเป็นกษัตริย์
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยยึดแนวของพระดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเลยเป็นแบบอย่างในการไปปกครองประเทศเขา
ถูกต้องครับ อือฮึ
ญี่ปุ่นเนี่ยผมพาเด็กเยาวชนไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมิตรภาพญี่ปุ่นทุกปีนะฮะ
ครับ
เด็กทุกคนไปเนี่ยแสดงจบเนี่ย ชูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกครั้งแล้วคนญี่ปุ่น
โอ้มีเรื่องหนึ่งผมอยากจะเล่าให้ฟัง ครับ
เขารักพระเจ้าอยู่หัวของเราเพราะประเทศเขามีกษัตริย์เหมือนกับเรา
พระเจ้าอยู่หัวเขาใช่ ใช่แล้วเขาก็มีเสด็จมานะเสด็จมาครับ
แล้วทำไมล่ะฮะคนไทยของเราแท้ๆ เรามีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
ครับ ของกษัตริย์ของญี่ปุ่นเขาก็เสด็จมาเยี่ยมเยียนเราเป็นประจำปีหนึ่งหลายครั้งนะครับนะใช่ครับ
ครับ เราก็ต้องแสดงพลังให้เห็นว่าเนี่ย คนไทยทุกคนนั้น
ครับ
นะครับถึงวันสำคัญวันพ่อ พ่อซึ่งเสียสละเพื่อคนไทย60กว่าล้านคนมาตลอดชีวิต
อืม ตลอดชีวิต
แล้วทำไมคนไทยนะครับทุกคนไม่เสียสละเพื่อพ่อของเรานะครับอย่าเอาวันที่5ธันวาอย่างเดียวจากวันที่5ไปใส่เสื้อสีเหลือง
อาจารย์ อาจารย์ตอบผมนิดได้ไหม
สีชมพูก็ได้สีขาวก็ได้ทุกวัน
ตอบผมนิดหนึ่ง
ครับ
ตอบผมสักหน่อย
ครับ
ทำไมยังมีคนคิดว่า พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวหรือสถาบันกษัตริย์นะฮะ
ครับ
เป็นอุปสรรคต่อแผ่นดิน คนคิดอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงครับผมอยากจะรู้มันยังมีคนคิดอยู่
คือ ผมว่าคนที่คิดแบบ ไม่คนที่คิดแบบนี้นะ
ผมก็เจอมาแล้ว
ที่เมื่อกี้เราพูดแล้วไงฮะ
ครับใช่ครับ
เขาบอกว่าเป็นคนที่อาศัยแผ่นดินเกิด
อืม
แล้วก็คนที่ไม่รู้จักบุญคุณของพระมหากษัตริย์ซึ่ง
มันน่าจะเป็นเปรตมาเกิด เป็นเปรตอืม ใช่ครับ
ได้
ก่อนจะไปตก
เสียสละเพื่อ
ก่อนจะไปตกนรก
พระสงฆ์นิกรเนี่ยผมว่า
อืมอืม
นะครับ
อาศัยแผ่นดินนี้เกิดเพื่อเตรียมตัวจะไปตกนรก
เขาบอกว่าไงไหมฮะ
คน
ครับ
เขาบอกว่า
ที่เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
คนพวกนี้ไม่ตกนรกโลกหรอกไปตกนรกที่นอกโลกนอกจักรวาลเลยเขาใช้คำนี้เลยครับ
ครับ เอาละครับก็วันนี้เวลาของรายการ Gossip ประเทศไทยหรือ Gossip Thailand นะครับหมดลงแล้วผมสมชายพ่อขุนรัตน์อาจารย์บวรยศินทรและอาจารย์กรฤทธิ์บัวสวงคอลัมนิสต์อาวุโสของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสรับชมย้อนหลังได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 6:30 นถึง 7:30 นช่วงเช้าด้วยครับเราทั้ง3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ